สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดอยคำ The Series ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำมะเขือเทศกันค่ะ
ดอยคำ
ขอดูหน่อยค่ะ
ต้องเรียกค่าพรีเซนเตอร์ซะละ
เออเนี่ย โอเค
ถ้าไม่อร่อยเราต้องบอกว่าอร่อยนะอย่าไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์
โอเคค่ะ มา
อ่ะ ใครเริ่มก่อนคะ
เป่ายิงฉุบค่ะเป่ายิงฉุบ
มามาเอาน้อยออกเอาน้อยออก
น้อยออกน้อยออก ออกออกออกไปแรกนะ
น้อยออก
โอ้โห
น้อยออก มาคนที่สองคนที่สองมาคนที่สองมา ออก
ชนะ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 กินก่อนนะ
คนที่สามมาเลยพลอยต้องเริ่มก่อน
แม่
หลอดสีอะไรพลอยอ่ะ อร่อยไว้อร่อยก็ไว้
เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าเขากระเป๋าเขาย่า
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยน้ำตาจะไหลอะ
หันหน้า
ต้องกินให้หมดกล่องนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊าให้คนอื่นกินด้วย
เยมสบายนั่นนะ
มา
อืม
เร็วเร็ว ป๊าบป๊าบ
รสชาติคือแบบ วันนาบีอ่ะ
ยังวันดี
อย่ามาวันละบี
มาเย็นกินต่อ เดี๋ยวให้ให้เอาสิกินคนสุดท้าย
เราไม่กินนะคะคุณผู้ชม เราไม่กิน <laughs> เพราะเรารับรับ
หลอดเขาอันไหนอ่ะ หลอดเขาอันไหนอ่ะ
รสชาติไม่ได้นะคะ
สีฟ้า
เนาะ นี่ใครเป็นแฟนคลับต้องแบบอย่าอย่าสนใจกูบ่นอะไรคนเดียวโทษค่ะ
รสชาติเป็นไงอ่ะอย่าอมค่ะกลืนกลืนกลืนเข้าไปค่ะ
ไม่เคยไม่เคย อุ้ยน้ำตาไหลอ่ะมึงน้ำตา
กลืน
มันมันเป็นยังไงบ้างเพื่อน
ไหลเลย
เพื่อน เพื่อน
มันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
นี่อุตส่าห์เพิ่มความอร่อยด้วยการไปซื้อน้ำแข็งมาเลยนะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนรู้สึกยังไง
น้ำแข็งนี่สามบาท
อร่อย
ซื้อร้านไหนอ่ะ
อร่อยจริงเหรอ
อร่อย รับรับรับรสชาติ
อุ้ยได้เวลากินแล้วสิ
เดี๋ยว เออออมสินมา
กินก่อน
ก็กินก่อนเลยค่ะ
เจิมเจิมค่ะตรงกลางเลยค่ะ
มามาเจิมเจิม
วันนาบี
<laughs>
เหมือนซอสมะเขือเทศละลายน้ำอ่ะ
เขาก็กินเราเมื่อกี้แบบ โอ้ my god โอ้
เฮ้ยเหมือนซอสมะเขือเทศละลายน้ำจริงๆนะ นี่ยังไม่หมดกล่องนะคะเนี่ย
อุ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังยัง
โอ้โห ชีวิตนี้กลับบ้านก่อนได้ไหม
กินแล้วนะ กินแล้วนะ
เออ กินเลย วันนาบี เป็นไงคะ
น้ำมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศลอยละลายน้ำจริง
น้ำมันละลายไง กินนะ
เนี่ยอีผู้ซื้อมาเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเล่นเกม ใคร
ไม่
ใครอะไรวะ
เราไปให้กลุ่มนู้น
เฮ้ยมันไม่ค่อยมีรสแล้วเว้ย มันมันละลายไปแล้ว
ไป
โอ้เชิด
เราถือกล้องตามมา
แม่เออ เอาไปเลยเถอะ
เราจะมาสัมภาษณ์ น้ำไม้กินให้หน่อย ลองลองรสชิมรส
มันคือดอยคำค่ะ
รสชาติเป็นไงครับ
ขอคำบรรยาย
น้ำอะไรวะมึง น้ำอะไรอ่ะ
เหมือนซอสมะเขือเทศไปใส่น้ำแข็งอ่ะ โอ้ยได้เลยแล้วกี้เห็นดอยคำอยู่เห็นดอยคำอยู่
อ่ะอ่ะ
เกิดมากูไม่เคยกินเลย
มองกล้องด้วยนะ อร่อยไหม
ก็แดกของกูปกติแล้วอ่ะ มา
ได้
ซอสมะเขือเทศ
แต่กินใส่ใส่น้ำแข็งไม่อร่อย
กินลองกินลองกิน
ไอ้เหี้ย
ต้อง
กินรสแอปเปิ้ลอร่อย
เฮ้ยมันที่ไหนวะซื้อมาที่ไหนไปเซเว่นมา
ถามมีมา
มีมีซื้อมาค่ะ
มาเลย
เมเม
จ๋า
ไปเซเว่นมา
หมอนมองกล้องเลยค่ะ ดูแล้วมองกล้อง
อืมอร่อยมากชอบชอบ
มันชอบละคำ
เฮ้ยเขากินบ่อย
อีก้ากินย่างก้า
ไม่ ถ้าคนกินมะเขือเทศอาจจะไม่แปลกหรอก
ไม่เมื่อกี้ไม่รู้สึกไงบ้างอะ
เหมือนกินซอสอ่ะ ซอสมะเขือเทศแล้วแช่น้ำน้ำแข็งน้ำเย็นเออ
ก็แกง
แล้วเย็นเย็นอ่ะ เนี่ย สุดยอดแล้วแต่มันไม่มีรส
ไม่งั้นอะละลาย
แต่ว่า
เฮ้ยกรุณาแบนคำหยาบออกไปด้วยนะจ๊ะ แบนออกแบนออก
ไม่เอาครับดอยคำกินแล้วเร็วๆกิน
ผมขอผ่าน
แล้ว
กิน
พัดลมที่ยืมเขาไปแบตหมดด้วย
ค่ะกินกันตั้งหลายคนแล้วเข้าใจไหม
ดูดเข้าไปเลย ดูดเลย
นะอะอย่า
เขาเห็นนะเขาเห็นนะ
ตลอดสาม
อืมได้มา
ไม่รู้แหวน คิวพลังข้าง
มีใครไหมห้อง
ตายจริง
อ๋อ
เราคงไม่มีห้องเราวะ
พลังข้างนี้ก็ย้ายจริง
ตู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  เปียกน้
ไหนคะ ลองชิมรสชาติหน่อยครับ
ำมองกล้องด้วยนะคะ พูดใส่กล้องเลยค่ะ
รสชาติเหมือนไก่มากเลยค่ะ ทำไมรสชาติมันเป็นอย่างนี้วะ
ไปไปไป
คือมึงไม่ควรใส่น้ำแข็งเลยเว้ยจริง
ใครจะหัวฟาดหัวมึง
โอ้แม่ โอ้ baby อ้าวมองทางโน้นไม่มีโอ้มองทางนี้ไม่เจอ
ความหลาย ๆ คน request บอกว่า ไม่ใส่น้ำแข็งจะอร่อยกว่านี้
โอ้ยใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย
เมื่อกี้จะอ้วกเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้จะอ้วก เมื่อกี้มันอร่อยเกินไปเว้ยบางทีมันแบบอร่อยจนแบบ
เนอะมันแบบอร่อยเกินไปต้องเรียกข้ามวิเตอร์
เอออร่อยจนไป เออต้องทำให้รู้ว่าเราเราไม่อ้วกอย่างนี้
ให้กินอีกเหรอ เนี่ยเนี่ยน้ำชั้น
ลอง
เนี่ยน้ำชั้น
อ่ะน้องเยมน้องเยมอร่อยก็กินไปเลย
เอาหาย
หุยมันเป็นผู้แบบ ขอขอถ่ายรูปคู่กับดอยคำหน่อยค่ะ มือหันมันหันผิดด้านค่ะ
จะเล่นเป็นเล็ก มามาน้องปั๊บ
โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ การรีวิว เอ่อไม่ใช่รีวิวค่ะสำหรับ
น้ำที่ฉันไปแล้ว
ดอยคำ The Series นะคะ การรีวิวน้ำมะเขือมะ
เออ
น้ำมะเขือเทศดอยคำวันนี้นะคะ
รสชาติ รสชาติต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามกันนะครับ
ค่ะ
ไอติมกูริโกะยังรีวิวไม่หมดเลย
สวัสดี อ๋อ อย่าเพิ่งรีวิวเลยค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
รีบๆค่ะ รีบๆสิคะคุณ
พอกันที